สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงของข่าวท้องถิ่นแม่ฮ่องสอนจากทางtonwan tv พบกับดิฉันรุจิราศรีมูลนะคะวันนี้ค่ะวันที่ 5 มีนาคม 2558 เป็นวันนักข่าวนะคะซึ่งวันนี้ค่ะเป็นวันนักข่าวหรือว่าวันสื่อสารมวลชนแห่งชาติซึ่งตรงกับวันที่ 5 มีนาคมของทุกปีเป็นวันที่มีการจัดตั้งสมาคมนักข่าวแห่งประเทศไทยขึ้นและกำหนดให้วันที่ 5 มีนาคมซึ่งเป็นวันจัดตั้งสมาคมให้เป็นวันนักข่าวด้วยค่ะtonwanเคเบิลทีวีนะคะขอขอบคุณทุกส่วนราชการค่ะรวมถึงพี่น้องนักข่าวทุกท่านนะคะที่ร่วมกันสร้างสรรค์สังคมของเมืองแม่ฮ่องสอนของเราให้มีการพัฒนาแล้วก็ให้มีความน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะคะเราไปเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกในวันนี้ค่ะเป็นข่าวของพุทธศาสนิกชนในจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะร่วมทำบุญตักบาตรเนื่องในวันมาฆบูชาที่วัดพระธาตุดอยกองมู ช่วงเช้าของวันที่ 4 มีนาคม 2558 นายสุรพลพนัสอำพล ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมด้วยนางหทัยชนกพนัสอำพล นายกเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน นำหัวหน้าส่วนราชการและพุทธศาสนิกชน ทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง พระสงฆ์สามเณรจำนวน 61 รูป เนื่องในวันมาฆบูชา ที่วัดพระธาตุดอยกองมู เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้ร่วมประกอบกิจกรรมด้านพระพุทธศาสนาเพื่อเป็นพุทธบูชาและสืบทอดพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนสืบไป
มาฆบูชา วันที่พระบรมศาสดา ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ แก่เหล่าพระอรหันต์ 1,250 องค์ ผู้ทรงอภิญญา ล้วนเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา ที่มาประชุมกัน โดยมิได้นัดหมายณเวรุวันมหาวิหาร ในวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือน 3
ใจส่งถึงพระชินสี ล่วงการผ่านไป 2,000 กว่าปี โลกนี้ร่มเย็นเรื่อยมา พระพุทธองค์ได้ทรงประทานโอวาท
เป็นหลักพระศาสตร์แก่เหล่าพระอรหันต์ 1,250 องค์ มุ่งตรงมาพร้อมเพรียงกัน ณ เวฬุวันโดยมิได้นัดหมายทรง
ต่อมาในช่วงเย็นของวันเดียวกัน นายสุรพลพนัสอำพล ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมด้วยนางหทัยชนกพนัสอำพล นายกเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอน และนางสันสนีพุกานนท์ วัฒนธรรมจังหวัดแม่ฮ่องสอน นำพุทธศาสนิกชน ร่วมพิธีเวียนเทียนรอบองค์พระธาตุดอยกองมู วันมาฆบูชาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เนื่องจากเป็นวันคล้ายวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ โดยพระสาวกทั้ง 1,250 รูปนั้น มาประชุมพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย ต่างล้วนเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา หรือผู้ที่ได้รับการอุปสมบทจากพระพุทธเจ้าโดยตรง ล้วนเป็นพระอรหันต์และมีคำเรียกอีกคำหนึ่งว่าวันจาตุรงคสันนิบาต หลักธรรมที่ควรนำไปปฏิบัติได้แก่ละความชั่วทุกชนิด ทำความดีให้ถึงพร้อม และทำจิตใจให้ผ่องใส
เรียงกัน ณ เวฬุวันโดยมิได้นัดหมายทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ทรงมุ่งดับทุกโศกเข้าสู่นิพพานเป้าหมาย
มาฆบูชา
มาฆบูชา
มหาสมาคมใหญ่
มหาสมาคมใหญ่
พุทธบริษัทรวมใจ
จุดโคมประทีปถวาย มาฆบูชา มหาสมาคมใหญ่ พุทธบริษัทรวมใจ ปฏิบัติธรรมถวาย
จุดโคมประทีปถวาย เป็นพุทธบูชา
ปฏิบัติธรรมถวาย เป็นพุทธบูชา